ลุงอ๊อฟ ชื่ออะไรคะ คนนี้ล่ะคะชื่ออะไร ไอเหลืองนี่อะชื่ออะไร
ไม่ถ่ายเลย
น้องพลอยชื่ออะไรคะ
เอ้า
แอมว่ะ จิ๊บจ๋า
จุดแล้ว
ใครตูดแหลม
ปีอย่างเงี้ยทำทนไม่ได้
นั่นน่ะสิทีอย่างเงี้ยทำทนไม่ได้นะโย
เออ
ไหนมาไม่ได้มา video นะ
ใช่ video อัดอยู่เนี่ย เนาะ
เจ็บไหม
อยากรู้แม่ลุง
อยากรู้
เดี๋ยวโดนตบ
นี่โดนใจแล้วโดนใจนะโดนใจโดนใจ
ยัง
ตุ้ง เนี่ยทำหน้า วันนี้คุณนายตุ้งจะไปถ่ายแบบที่เกาะเสม็ด
ใช่ค่ะ
โปรดสังเกตจากการแต่งตัว
เอ็ม วีโปอะครับ
F H M
อีกทีอีกที อีกที
พอละ ตลกว่ะ
สองคนนี้อะไรกันเหรอ
แม่ทำอะไรกันจ๊ะ
ฮะ
ก็เหลืออีกเยอะไม่ใช่เหรอ ปี
อะไรกันเหรอ
เก้าสิบแปดเก้าสิบสาม
ดีมากเลยค่ะ มันดีมากเลย
อะไรเนี่ยลุง
มันถูกจริงค่ะ
นี่เดี๋ยวไปลงใน ยูทูบนะ แล้วก็เอาลิงก์มาเปิดนะ
เพื่อนที่ฉันเป็นดาราค่ะวันนี้ฉัน
เนี่ยเอาไปลง ยูทูบ นะแล้วก็
หันหน้าหน่อยดิดาราเธอ
เอาไปลงได้ในคลิปอะ
ได้
เอาไปลง ยูทูบ แล้วก็มาเปิดใน
เธอคนนั้นอะเธอหญิงเหรอเธอ
ทนไม่ไหวตบนี่เลย
เสียเสียแบบ เสียห้าร้อย ของตัวเองก็มีเอาของตัวเองก็ตาม
ไม่
นี่มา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 
อุบาทแมนมาก
จริงเห็นที่ปุ๋ยงั้นนึกว่าหน้าอกอย่างฉันก้อนไขมัน
ส้นตีน
เฮ้ยอย่าพูดถึงลูกเกดอย่างนี้สิ ลูกเกดแต่ขากำแพง
หัวล้อหัวล้อ จำไว้เลยนะไอ้พวกเนี้ย
จำไว้จนนานเลยกัน
Trip กลับก่อนไหม เครียดอะไรเปล่า
เกลียดมึงเนี่ย กูหิว
Trip ก็บอกกับตันขึ้นเรือดิ บอกลูกเรือพร้อมนะ เราต้องให้เกียรติเขา
นี่รู้สึกว่าจะมีแต่รูปไอ้ตุ้มทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอาคนถ่ายผู้ถ่ายเอง
มาถ่ายออกนี่
ไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวค่อยดูไอ้ตุ้มจะเป็นนางแบบ
เอาลง ยูทูบด้วยใช่ไหม
บลูทูธ
รักอีกคนเดียวเลยรักรักรักจริงเลยเอาละรักคนอื่นบ้าง
อ้วก
อ๋อไอ้ก้าอยู่นู่นนี่เองว่ามันหายไปไหนคนนึง คุยกับสาวแน่ๆเลยเนาะ
อ๋อ แคปชั่นนะแคปชั่นแคปชั่น
ขี่มอเตอร์ไซค์วะ
แคปชั่นเดี๋ยวเพื่อนแคปชั่น
พี่โยขับนะขอลงข้างล่างเลย
ถ่ายกันถ่ายมั่งดิ เร็วเร็วเร็วลุก ถ่าย video อยู่
ขอว่ายน้ำกันหรือเปล่า
ไม่เขา
บอกว่ามาถ่ายหน่อย
ทำไมต้องเป็นฉัน พูดกันเองนะ เอ็มไม่พูดนะ
น้ำจะน้ำอะไรน้ำ
ถ่ายให้พี่ปุ๋ยเขาได้
ถ้ามีแรงตะกุยถ้าเกิดใครอยู่ที่แรงตะกุยกับฝั่งไหม
ไม่เดี๋ยวโดนไอ้ตุ้มด่าอีกคืน
กระแดะสิ้นดีอ่ะ อุ้ย โอ้ย สยอง เหี้ยลุงแม่งน่าเกลียดอ่ะ
เรื่องอุบาทนี่ยกให้คนเดียวเลยอะ
อ่ะรับช่วงต่อเลยเด้
แม่น่ารักมาก
โอ้ ย
ลูกรัก ลูกรัก
ชายคนโตเหรอ
เดี๋ยวมึงเสร็จแน่กูเอาไปลงบล็อก เดี๋ยวกูจะเอาไปลงบล็อก
เฮ้ย เฮ้ย
น้องก้ายิ้มหน่อยน้องก้า
เฮียเป็นเทปอาถรรพ์
วันออกอีกสองนิ้วอีกอะ
ใครใครอ่านแล้วตายไปเจ็ดวัน ใครเห็น
คุยโทรศัพท์ซะงั้น
เจ็ดวัน ลงไปก่อนเลยลงไปก่อนแล้วเขียนข้างล่างเนี่ยใครใครดูแล้วตายภายในเจ็ด
โอ้โห ประมาณแบบว่า เดอะลิงเลยใช่ไหม
ใครดูแล้วตายเจ็ดวัน
อ๋อ นี่เขาลองกับมันนี้ออกสื่อต่อแล้ว เดี๋ยวข้ามมันนี้
ผมรับ นี่นี่นี่เรือล่างนะเดี๋ยวล่างไม่ใช่
สองเลยนักหนา